ปัญหา มันไม่ใช่ปัญหา แต่วิธีคิดต่างหากมันคือปัญหา มาดูกันเลยไหมเอาเราไปกันแบบว่าแรงสั่นสะเทือนโดยรวมแล้วนะคะ ไปดูเลยนะคะว่า คนที่รับฟังคลิปนี้อยู่ คุณมีวิธีคิดยังไงกับปัญหาที่คุณเจอสำหรับคนที่มีปัญหา ไป
Why do birds suddenly appear?
คุณมีความรู้สึกว่า คือตอนนี้หนักมาก ทุกอย่างถาโถมมาหากู คุณอยากเดินหนีจากปัญหาด้วยซ้ำแบกจนจะแบกไม่ไหว พอแบกไม่ไหวสิ่งที่คุณคิดได้นั้นคือ โอเคจบกันนะ จบกันกูชนแม่งเลย คุณมีความรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวชนแม่งเลยอ่ะแล้วคุณจะมีวิธีอื่นไหมหรือยังไงดีการจัดการปัญหาตรงนี้ บางท่านพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือตอนนี้นะคะ คุณอยู่ในสภาวะของคนที่แบบไม่เอาอะไรเลย no สน no care no everything กูเบื่อ คนมีลูกลูกกวนใจมาก
You were born.
แล้วก็จะบอกให้นะ
Angels got together and decided to create a dream.
ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้สำหรับบางรายนะคะ มูค่ะ
So they sprinkled moondust in your hair,
บนขอพร กับ อะไรก็ไม่รู้ในสิ่งที่คุณเคารพนับถือหรือชื่นชอบที่ไม่ใช่การกราบไหว้พระพุทธ แต่เป็นในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ผิดอะไรนะคะ ถามว่าแล้ววิธีพวกนี้มันจะแก้ไขปัญหาให้คุณได้จริง ๆ หรือเปล่า ในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ทำไม่ผิดนะคะ แต่มันอยู่ในวงจรของการแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆเดิมๆสังเกตไหมคุณจะเป็นคนที่คิดและแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆไม่ผิดเว้ยไม่ผิดที่คิดแบบนี้และไม่เป็นไร ดังนั้นไปดูกันค่ะ คุณที่ฟังคลิปนี้อยู่คุณกำลังเจอกับปัญหาอะไรบ้างว่าด้วยเรื่องแบบนี้เลยนะคะหนึ่งเลยรักสามเศร้าเราสองสามคนนะคะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ ที่บ้านอึดอัดนะคะ ลูกไม่เป็นดั่งใจนะคะ อยากจะออกออกไม่ได้นะคะ งานก็อีลุงตุงนางอะไรก็ไม่รู้ บางคนอยากมีอยากได้อยากเดินทางไปต่างประเทศ อยากเดินทางไกลแต่ก็ไปไม่ได้ ติดขัดไปหมด นี่คือปัญหาของคนที่กำลังมาฟังตรงนี้อยู่ ทั้งหมดนี้สมควรแก้ไขยังไงคะอ่ะไปดูสิ โดยประมาณคร่าวๆ
On the day that you were born,
ให้มีใจ
the angels got together.
ที่ลื่นไหลเหมือนกับสายน้ำ มีความเป็นแม่ ผู้ให้อภัยในสิ่งที่มันผิดพลาด ในสิ่งที่เราพลาดพลั้งพลั้งพลาดกับสิ่งที่คุณนั้นตั้งใจดีหรือไม่ตั้งใจดี ให้อภัยสักหน่อย ความรักจะค้ำจุนทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งมันก็เป็นความจริง เมื่อคุณอยู่เย็นเป็นพอและรอได้เอาใหม่ เมื่อคุณอยู่เย็นเป็นพอและรอได้ คุณจะสามารถขจัดปัญหาทั้งหมดไปในชีวิตคุณในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน หรืออะไรที่คุณแบกมาไว้บนบ่าอย่างเต็มหลัง มันจะผ่านพ้นไปอย่างดีและดีงามที่สุดเว้ย งานจะดีขึ้น จะสามารถปลดภาระหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องหนี้สินได้ อยากเดินทางก็จะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่มองไม่ชัด อะไรที่โดนโกง โดนแหกด่าน โดนแหกหัวใจ โดนทำร้าย โดนทำลายมา มันจะจบลงนะบัดนี้ มันจะต้องจบลง ในเดือนหน้านี้ คุณจะค้นพบศักยภาพขั้นสุดของตัวเอง ใครโดนทำร้ายมาขอบคุณค่ะ ไปขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณโดนกระทำมา ชีวิตไม่ดีชีวิตเหลวแหลกอะไรก็แล้วแต่ นับจากนี้เวนี้เป็นต้นไป เวนี้เป็นต้นไป คุณจะพบกับเสียงเพลงแห่งเสรีภาพ คุณจะขจัดปัดเป่าได้ทั้งหมดด้วยตัวเอง อย่างดีด้วย ไม่ต้องปวดหัวต่อไปไพ่กระเด็นออกมาค่ะ งานก็จะประสบความสำเร็จ เอาละเว้ย อยู่เย็นเป็นพอรอได้ แค่ไม่มองปัญหาว่าเป็นปัญหา คุณทำได้ไหมล่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปนะคะ